โดยคุณณัฐวุฒิเพชรพรหมสอนผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบุรีคุณสุทินประเสริฐศักดิ์นายอำเภอแก่งกระจานหัวหน้าส่วนราชการภาคเอกชนประชาชนนักวิ่งชาวไทยนักวิ่งต่างชาตินะคะมาร่วมกิจกรรมวิ่งแก่งกระจาน Cross Country บริเวณลานธรรมชาติอำเภอแก่งกระจานจังหวัดเพชรบุรีค่ะ โดยท่านผู้ว่าเพชรบุรีนะคะท่านก็บอกว่านี่แหละค่ะเป็นครั้งแรกเลยของจังหวัดเพชรบุรีที่จัดกิจกรรมวิ่ง Cross Country เส้นทางที่มาวิ่งเนี่ยนะคะท่านผู้ชมจะเป็นเนี่ยผืนป่าแก่งกระจานนี่ไม่ได้วิ่งบนแบบว่าถนนทางลูกรังเลยนะคะวิ่งบนผืนป่าหญ้านุ่มๆนะคะผืนป่าแก่งกระจานเมืองมรดกโลก บางเส้นทางเนี่ยก็จะเป็นภูเขาสลับซับซ้อนบางจุดเป็นทางขรุขระบางจุดเป็นเนินเขาและบางจุดก็สบายๆเป็นทุ่งหญ้านะคะสภาพพื้นที่เนี่ยก็แตกต่างกันไปค่ะเหมาะกับนักวิ่งขาลุยรักธรรมชาติให้ได้มาสนุกกับการวิ่งข้ามทุ่ง
ครับ
ซึ่งงานนี้เขาใช้มาตรฐานการวิ่งระดับโลกจากประเทศสวีเดนนะคะตามหลักเกณฑ์ที่กำหนดเอาไว้สำหรับการวิ่งข้ามทุ่งหรือว่า cross country ระยะทางเนี่ยยี่สิบกิโลเมตรโดยครั้งนี้เป็นครั้งแรกค่ะแล้วก็ได้รับความสนใจจากนักวิ่งทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะคะทั่วทิศเลยล่ะค่ะมางานนี้กันเกือบ สองพัน คนนะคะนี่เป็นภาพบรรยากาศสนุกๆของงานที่จัดขึ้นที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะ ส่วนทางด้านพลเรือตรีอานันต์นิ่มนวลประธานมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กองทัพเรือในพระบรมราชินูปถัมภ์และผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมการแพทย์ทหารเรือ เป็นประธานในการแถลงข่าวค่ะอีกหนึ่งกิจกรรมที่จะจัดขึ้นในเร็วๆนี้นะคะก็คือเดินวิ่งการกุศลมินิมาราธอนครั้งที่สิบห้า แถลงข่าวกันที่ห้องโถงอาคารตรวจโรคผู้ป่วยนอกโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรืออำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีค่ะ โดยงานนี้นะคะจัดขึ้นเพื่อที่จะนำรายได้ไปจัดซื้อเครื่องมือและอุปกรณ์ทางการแพทย์ปรับปรุงหอผู้ป่วยวิกฤตหัวใจและหลอดเลือด กิจกรรมจะจัดขึ้นในวันอาทิตย์ที่เจ็ดสิงหาคมที่จะถึงนี้ค่ะเป็นการแข่งขันวิ่งในระยะมินิมาราธอน สิบจุดห้า กิโลเมตรนะคะเบาๆสบายๆระยะทางกำลังดีแบ่งเป็นชายและหญิงค่ะแล้วก็จัดกลุ่มช่วงอายุด้วยตั้งแต่ต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะไปจนถึง หกสิบ ปีขึ้นไป โดยผู้ชนะเลิศ Overall ทั้งชายและหญิงนะคะก็จะได้รับถ้วยพระราชทานและเงินรางวัล สามพัน บาทส่วนผู้ชนะในกลุ่มอายุที่ก่อนหน้านี้ที่บอกว่าเขาจัดช่วงอายุนะคะ
ครับ
ถ้าชนะในกลุ่มอายุก็จะได้รับถ้วยรางวัลเกียรติยศรวมทั้งมีการร่วมเดินเทิดพระเกียรติในระยะ
อืม
สามจุดห้า กิโลเมตร
อืม
และปีนี้นะคะเป็นปีแรกที่สามารถร่วมกิจกรรมในแบบ
ครับ
Virtual Run เพื่อที่จะรองรับกลุ่มนักวิ่งที่เขาไม่สามารถมาร่วมกิจกรรมในวันงานแต่ว่าต้องการร่วมสมทบทุนเพื่อกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะ